สวัสดีเช้าวันที่2ของทริปครับ ลงมากิน breakfast ของโรงแรม ไหนดูซิ มีอะไรกินบ้าง นี่ซุปไก่ ไส้กรอก อันนี้น่าจะเป็น American breakfast tomato แล้วก็ ผัดหมี่ ไก่ แล้วก็ข้าว ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก คอนเฟก เครื่องดื่มสลัด ผลไม้ แล้วก็ ขนมปังปิ้ง ก็มาตรฐานทั่วไปครับโรงแรม เช้าที่โรงแรมเมอร์เคียวพัทยา ก็มี American breakfast แล้วก็ ทั่วไปนะ อาหารไทยก็มีผัดหมี่ ข้างนอกมีซุ้มอาหารอินเดียด้วย ช่วงนี้นักท่องเที่ยวอินเดียเยอะ นี่อาเบลกินอะไร กินไข่ต้มใช่ไหม เอาช้อนเด็ก เอาช้อนเด็ก เอาช้อนเด็กให้มาเบลตัก โอเค กินไข่ต้มเลย จะได้มีแรงเล่น
ไก่ต้ม
ว่ายน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้เนี่ย
แล้ววันนี้ว่ายอีกไหม
ว่า
ไหนว่ายยังไง ทำให้ดูสิ โอ้โห
ไปเล่นเรือช้างเลย
เรนเดอร์ช้าง
เรือช้างที่เลย นี่เลยที่กระโปรงหมามาเลย
เช็ดกระโปรงออกมา
กระโปรงหมามาอยู่ไหน
เนี่ยตากอยู่
อยู่ที่ไหน
นี่ไง ตากอยู่ข้างนอก เบลเช็ดจนเปียกเลย 9 โมงกว่าครับ กินข้าวเสร็จก็ขึ้นมานอนเล่นพักผ่อนบนห้อง เดี๋ยวก็เก็บกระเป๋าอาบน้ำ เดี๋ยวไป โรงแรม Movenpick ต่อ Movenpick Pattaya ครับ ก็มีของเล่นให้เยอะกว่า ให้เล่นเยอะกว่าที่นี่อีก เดี๋ยวตามไปดูกันนะ อาเบลจะไปเล่นอีกไหมวันนี้ เล่นเดอร์อีกไหม เล่นนะโอเค เดี๋ยวเก็บกระเป๋าแล้วนะ แล้วเดี๋ยวไปเล่นที่ Movenpick 11 โมงครับ เช็คเอาท์ออกมาจากเมอร์เคียวพัทยาแล้ว เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน อาเบลก็คึกคึกพูดไม่หยุดเลย พูดโน่นพูดนี่ใช่ไหม อาเบล สนุกไหมคะ
ข้างนอก
หรอ แล้ววันนี้จะไปเที่ยวไหนต่อ วันนี้จะไปเล่นอะไรอีก
เล่นเด็กที่ โรงแรมอันใหม่
Movenpick โอเคเดี๋ยวไปเล่นนะ นี่ครับร้านปูเป็นโอ้โหเมนูเล่มใหญ่มาก กับข้าวเยอะครับเลือกไม่ถูกเลยเดี๋ยวขอเลือกสั่งอาหารดูก่อน นี่ครับกับข้าวมาครบแล้วสั่งมาทั้งหมด4อย่างมีแกงส้มแล้วก็ ส้มตำปูม้าอันนี้หอยจ้อให้เด็กกินแล้วก็ข้าวผัดปูสั่งแค่4อย่างครับกลัวกินไม่หมดโอ้ของน่ากินเยอะมาก เบลตื่นแล้วกินข้าวผัดแคบปูหน่อยเล่นสติกเกอร์ไปด้วยจะได้ไม่ซน นี่นะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จนะแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวต่อแล้วโอ้ยดูม้ากินส้มตำปูม้า
พี่คะหนูเปลี่ยนให้ใหม่
เฮ้ยกินขนมอร่อยใหญ่เลย
Happy birthday ใคร
นะวันเกิดใคร เกิดมาเบลอีกแล้วเกิดบ่อยจัง เขาเลย นี่ไง Movenpick นี่ ตามฮุนไดรุ่นหม้อทอดไร้น้ำมันไปได้เลย
อีก300
มาถึงแล้วครับหน้าล็อบบี้ Movenpick เดี๋ยวรอเช็คอินตอนนี้บ่าย 2น่าจะเช็คอินได้แล้วครับ คิวยาวอยู่เหมือนกัน มาถึงห้องพักแล้วครับ 2:30 เช็คอินเรียบร้อยนี่ได้ห้องแล้ว อันนี้เป็นห้อง deluxe double bed นี่ก็จะมีฉาก shower อาบน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็นโถสุขภัณฑ์ นี่ อันนี้เป็น bubble bath แบบวงกลม โอ้ยถูกใจมาเบลเลยดูดิอ่างใหญ่ไหม อยากเล่นไหม ดูคึกเยอะคึกเยอะไปดูข้างนอกกันนี่ก็มีกระจกแต่งตัวนะ ส่วนโซนห้องนอนตอนนี้ก็จะเป็น double bed เป็น double bed นะ แล้วก็มี sofa bed หันหน้าออกเป็น ocean view นี่ติดหาดเลยตรงนี้หาดจอมเทียน ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีโต๊ะทำงานโต๊ะกินข้าวกระจกอันนี้เด็กระวังนะ แล้วก็มีตู้เย็นทีวี อันนี้ตู้อะไรเอ่ยตู้ใส่ของปกติไม่มีอะไร ตู้ใส่ของอันนี้ก็ตู้ใส่ของลิ้นชักโอเค
ใหญ่มาก
ไหนตู้เสื้อผ้า ไปดูตู้เสื้อผ้าสิอ๋อนี่เหรอ อยู่หน้าห้องน้ำเลยนะตู้เสื้อผ้าโอ้ยมีเตารีดมีโต๊ะรีดผ้า มีร่ม มีอะไรอีก ตู้เซฟ ก็ไดร์เป่าผมก็มีครบตามมาตรฐานโรงแรม4 ดาวกว่า5 ดาว นี่ครับระเบียงห้องโอ้โห นี่ที่นี่ติด Ocean Marina Yacht Club นี่เรือยอชต์จอดเต็มเลยแล้วก็ สระว่ายน้ำนี่โอ้โหใหญ่มากของเล่นอย่างเยอะสีสันสวยงาม มีเห็ดโตโต้อีกแล้ว โอเคเดี๋ยวตอนเย็นก็ลงไปเล่นกันโอ้มีเกาะแก่งด้วยนะสระว่ายน้ำตรงด้านซ้าย โอเคก็มียอชต์วิวดีครับที่นี่ อ้าวแล้วมีอะไรให้อีกวะมะ
Complimentary เป็นช็อกโกแลตอาว1 ชั่วโมงกินฟรี ไม่รวมน้ำดื่ม
4 โมงถึง5 โมง
4 ถึง5 โมง
มีช็อกโกแลตให้กินฟรี กินจนเจ็บคออ่ะเพราะว่าไม่มีน้ำให้เดี๋ยวเราเอาน้ำจากบนห้องไป
เฮ้ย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 เขียนอะไรเนี่ย
อ้าวโอเคก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรแล้วก็ไปเล่น Kids Club ก่อนตอนนี้แดดยังร้อนอยู่ครับแล้วเดี๋ยว 4-5 โมงค่อยลงไปเล่นสวนน้ำนะ
ไปกินช็อกโกแลต
โอเค มาเบลก็ซนแล้ว นี่เขียนกระดาษโน้ตเขาแล้วเฮ้ยเขียนดีๆอย่าเขียนห้องเขาเลอะนะ โดนปรับนะ สำหรับห้องนี้เราก็จองมาโดยใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน ก็เบ็ดเสร็จแล้วราคา final แล้วอันนี้เดือนกันยาราคาอยู่ที่ประมาณคืนละ 2,900 ก็รวมใช้ facility ทุกอย่างในโรงแรมซึ่งโรงแรมเนี้ยมันเหมาะกับเด็กมันจะมีพวก สวนน้ำแล้วก็พวก kids club ห้องเด็กเล่นเยอะเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวมาเบลไปเล่นก็พยายามจะเล่นให้ได้เยอะที่สุด มาเบลได้เล่น kids club แล้วโอ้เล่นบอลโอ้ยบ้านบอลบ้านบอลไม่มีเพื่อนเลยเมื่อกี้คนเต็มห้องเพื่อนไปหมดแล้ว เอาทำอะไรเล่นเดอร์ให้หมาพาขึ้นทางนู้น
นี่ขึ้นทางนู้น
ทางนี้ขึ้นไม่ได้ลื่นล้ม
มาอย่างนี้
ไปให้หมาพาขึ้น หนึ่งสองเอ้ยทำไมมันฝืดจังไง <laughs> ฝืดเหรอ สไลเดอร์ได้แป๊บเดียวมาระบายสีแล้วนี่ เอาสีอะไรอย่าเทนะ
อ่ะระบายรถ
กินบุฟช็อกโกแลต complimentary 4 โมงเย็นนี่เป็นพวกบราวนี่ ไปดูซิมีอะไรให้กินบ้าง เนี่ยก็มีตรงเนี้ย
อ๋อหนูไม่ได้อมใช่ไหมหนูก็เลย
โอ้ยช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลย มีแต่ช็อกโกแลต นี่ครับได้มาแล้ว complimentary ช็อกโกแลต อันนี้โรงแรมเขา complimentary ให้ฟรีนะ อ่ะเดี๋ยวลองชิมดูสิ มาเบลชาร์กยังไง มาเบลชาร์กยังไง คึกเยอะเนี่ยเต้นทั้งวันเลย พูดเยอะเต้นเยอะ มาเที่ยวแล้วก็อย่างเงี้ย เก็บแรงไว้เล่นน้ำบ้างอย่าเพิ่งคึกเยอะดูดิดูดิ คึกเยอะ ใครเร่งป๊าป๊าไปเล่นน้ำแล้วให้ป๊าป๊าทำอะไร ใส่ชุดว่ายน้ำ โอ้ยดูดิเด็กอยากเล่นน้ำบ้างมากเลยมาเร่งกับป๊าบอกกับป๊าถอดชุดอ้อนออกเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเร็ว รีบไปเล่นแล้วใช่ไหม ดูคึกคักไหม คึกคักไหมดูดิ โอ้ยคึกคักเอาไปไปเปลี่ยนชุดก่อน ยูนิคอร์นแล้วไปเลยเดี๋ยวป๊าพาไปเอาลูกบอล โอ้โห เฮ้ยสนุกไหม น้ำเย็นนะเนี่ยสนุกไหม เออวางตรงกลาง ตรงนั้นแหละ รัดมัดไว้ โอ้ยขี่ยูนิคอร์นสนุกกันใหญ่เลย เออเต่าพ่นน้ำเฮ้ยเดี๋ยวป๊าพาไปเล่นแป๊บหนึ่ง โอ้โหนี่ดูเห็ดนี่ดูฝั่งนี้มีของเล่นมีเต่าพ่นน้ำมีเห็ดด้วยใช่ไหม โอ้ยไปเล่นน้ำพุโอ้ยเต่าไปดูเต่าพ่นน้ำ อ๋อมันเป็นพื้นนิ่มนี่ ตอนแรกคิดว่าเป็นหินแข็งๆ โอ้ยเต่าพ่นน้ำ ดูสนุกใหญ่เลย เล่นบอลเอ้ยเอาบอลใส่ช้างใช่ไหม จิงโจ้สีชมพู อุ้ม กลัว แอบหลังมา ดูพี่ๆเขาเฮ้ย ดูน้องตัวจิ๋วกับมาเบลอีก อีกก็
สนุกไหม
แต่มันจะฝืดช่วงแรกต้องนอนมันถึงจะไหล เพราะว่าเด็กมันหด
เอาอีกเหรอ สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
สนุกไหม เออสนุกอีกแล้ว
พักก่อน
เอ้ยเอาเก็บบอลอีกบอลสีม่วง เฮ้ยสีชมพูอีกโอ้ยเอาหมดเลยเหรอ ถือหมดเหรอ ไปไหมอ่ะมา ไปไหมอ่ะมาเร็ว เป็นไงอยากได้บอลเยอะๆบอลท่วมตัวแล้วบอลเยอะๆเยอะไหม ใครบอกเอาบอลเยอะๆ 6:15ครับ ขึ้นจากสระก็นี่มากินข้าวต่อเลยนี่มื้อเย็นของเราก็จะมีเบอร์เกอร์มี fish and chips แล้วก็มีสปาเกตตี้ มาเบลก็กิน fish and chips เนาะ แล้วสปาเกตตี้จะกินไหม โอเคหิวไหมเล่นน้ำเยอะ หิวไหม ถ้าทางหิวเนี่ยหยิบกินใหญ่เลยใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวขอกินข้าวก่อน เล่นน้ำกินข้าวเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกลับขึ้นมาบนห้องเดี๋ยวอาบน้ำนี่เบลมาเล่น bubble bath ต่อดูดิตุ่มมาตีฟองดูดิเอ้ยเดี๋ยวเล่น bubble bath กันนะโอเคไหม เบลเล่น bubble bath ไหม เล่นเหรอ ใครอยากเล่น bubble bath นะโอ้ยดูดิเด็กเกาะขอบอ่างไม่ห่างเลย รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งโอเค อุ้มเข้าอ่างเลยเหรอ โอเค นี่ถ่ายรูปแชะมาเบล มาเบลถ่ายรูปแชะ เสียงมันกวน ใครทำฟองใส่ปากป๊าป๊าเนี่ยฮะ ฟองหนวด มามีหนวดไหม
ไม่เอาไม่เอา no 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 เฮ้ย no no
ฟองหนวด 3 ทุ่มตรงมาเบลเพิ่งจะหลับไปโอ้ยเล่นเหนื่อยเยอะแต่ว่ากว่าจะหลับก็3 ทุ่มอยู่ดีคิดว่าจะนอนเร็วกว่านี้ ก็สำหรับวันที่2ของทริปครับ วันนี้ที่ Movenpick มาเบลก็เล่นเหนื่อยหลับไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เล่นสนามเด็กเล่นอะไรอีกสำหรับวันที่2ของทริปก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย อ้าว วันนี้ไม่มีคนบอกกด Subscribe ให้น้องมาเบลหน่อยค่ะ บ๊ายบายนะ สวัสดีเช้าวันที่3ของทริป 7 โมงกว่าจะ8 โมงแล้ว ตื่นเช้าวันนี้มาเบลตื่นก่อน7 โมงอีกไปเดี๋ยว ลงไปกินข้าวเช้าแล้วเดี๋ยวไปเล่นสไลเดอร์สนามเด็กเล่นหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเล่น bubble bath อีกรอบโอเคไหม โอเค กินข้าวเยอะๆนะ เดี๋ยวไม่มีแรงเล่น นี่ครับ อาหารเช้าที่ห้องอาหารทวิส breakfast 6 โมงถึง 10 โมงครึ่งนะ ไป เดี๋ยวไปดูมีอะไรกินบ้าง เดี๋ยวเราเดินสำรวจอาหารเช้ากันก่อน ตรงนี้ พวกสลัด แล้วก็คอนเฟก โอ้ยมีไอติมด้วย มีไอศครีมด้วย ก็น้ำครับ มีชาด้วยนะ ชาเย็น โอ้ ของเยอะมาก อลังการงานสร้าง พานาคอตต้าก็มี อันนี้ อาหารขนมปัง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวก American breakfast ครับ แล้วก็ egg station ตรงนี้จะเป็นพวกอาหารไทยครับ พวกอาหารไทยข้าวต้ม ข้าวสวย โอ้ อันนี้ซุ้มเด็ก ซุ้มเด็กมีอะไรบ้าง onion ring เกี๊ยวซ่า แพนเค้ก ข้าวผัดด้วย ปาท่องโก๋ครับ อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว เมนูเส้น ผัดผัก โอ้ เยอะครับ กินไม่หมดละทางนู้นก็จะเป็นเครื่องชงกาแฟ แล้วก็อันนี้ นี่ก็พวกสลัด สลัดผัก โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ เยอะมาก กินไม่หมดหรอก มื้อเช้าก็กินนิดหน่อยครับ ไม่ค่อยหิวกินได้ไม่เยอะ แต่ว่าที่นี่นี่มีไอติมด้วยนะนี่ หลายรสเลย วานิลา สตรอเบอรี่ ส่วนมาเบลก็เหมือนเดิม กินแต่น้ำส้ม ข้าวเช้าเนี่ยไม่ค่อยกินหรอก ต้องรอให้หิวตอนเที่ยงก่อน เอาไหนกินทางจมูกดิ กินได้ไหม <laughs> ไม่ได้อะแล้วกินทางหูได้ไหม กินทางหู ได้ไหม กินข้าวเช้าเสร็จแล้วไปเล่นสวนสนุกกันดีกว่า นี่เดินผ่านสระว่ายน้ำ แต่วันนี้มาเบลดูเฉยๆนะ มาเบลบอกไม่เล่น จะเล่นสวนสนุก
เดินผ่านสระว่ายน้ำก็สติแตกหน่อยๆดูสิ
นี่ดูขนาดไม่เล่นนะ
ไม่เล่นไม่เล่น
ชะเง้อมองไงเลยขนาดว่าไม่เล่นนะ ไม่เล่นใช่ป่ะ เนี่ยไม่เล่นแต่ชะเง้อมอง ปากก็พูดไม่เล่น เองไปวางไว้ปลายสะพาน เร็ว ไม่ลงเหรอ โอ้ยขี้ป๊อต เฮ้ย
1 2 ไป
โอ้ย <laughs> เออเล่นได้ไป เล่นไหมม้ากระดก อ้าวเล่นมาม้าจับให้มาม้าจับ อ้าวม้าไปเล่นไปป๊าจับไว้ เอ้ยดกเลยป่ะ เหยียบตรงนี้นี่เหยียบตรงนี้เออสองข้าง เอ้ยแล้วกระดก
มาปวดเข่าเลย
เออพี่ๆเล่นอันนี้เหรอ ไปดูเพื่อภูเขาจ๊อกจ๊อก ไปดูเด้อภูเขาจ๊อกจ๊อกเหรอ นี่ไงเด้อภูเขา เด้อภูเขาจ๊อกจ๊อก
นี่ขึ้นไป
เล่นไหมล่ะเดี๋ยวถ่ายให้ ไปเลย ให้หม่าม้าพา เออให้หม่าม้าพาขึ้นไปเล่นเด้อภูเขา ไม่เล่น ไม่ใช่ถ้าสูงไม่ถึง130ก็เล่นกับผู้ปกครอง เอ้ยลงมาแล้ว ไม่เร็วจับดีๆจับดีๆ จับดีๆลงมาเลย ล็อกไว้
กลัวก็กลัวเอาไม่เอาก็ไม่เอา
ลงมา1 2เดินลงมาเลยเฮ้ย
อย่างเงี้ย
สนุกไหม ไปเล่นสีเหลืองอันโน้นอันหมุนๆนะ โอ้ยอันนี้เบา เอออันนู้นมันช้าเอาอันส้มมันจวดกว่า ไปเลยจวด จวด
มา
มาถ่ายตรงนี้ก็ได้
น้องมา เอาลงมาเลย
เฮ้ยจวดไหมจวดไหม เออจวดลงมาตรงนี้เลย แต่มัน นั่ง
มาเบลรอก่อนนั่งก่อน
บีบีลงแล้วเร็วๆลุกขึ้นลุกขึ้น
เอ้ย
ทำไมไม่จวดเลยเอ้ยเล่นชิงช้านะชิงช้ากลับ ไปรอบสุดท้าย10 โมงแล้วเดี๋ยวไปเล่นบับเบิ้ลวาร์ไปอาบน้ำแล้วไป จวดลงมาเลย เออจวดลงมาสิ ลีลาเยอะจริงๆเลย เฮ้ยแค่เนี้ย
可能你太太都呀。
ฮอนกฮูกอะไร อ้าวฮอนกฮูกอะไรอ่ะ มาฮอนกฮูกอะไร ตาอะไร
ปาปี
ตากุด ตาโตเหรอ เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอเช็คเอาท์รอ bellboy มาเอากระเป๋าไปให้ เดี๋ยวก็ไปกินข้าวแล้วกลับบ้านแล้วนะ เบลก็โอ้ยให้อุ้มอยู่เนี่ยแหละ เกาะเป็นลูกลิงเลย ใช่ไหม ไปแล้ว bye bye แล้วนะ โรงแรม Movenpick นี่กี้มาเบลก็เล่นอ่างน้ำอีกรอบ เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่นี่โรงแรมดีมากเลย จองใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันก็ตก 2,900 กว่าบาท เล่นได้ทุกอย่างในโรงแรม โอเคเลยนะ
กลับบ้านไหม ไม่กลับหรอแล้วน้องจะไปไหน อยู่นี่เหรอ อยู่นี่ทำอะไรคะ เล่นอะไร อยู่นี่เล่นอะไร เล่นเด้อเหรอ แล้วไม่กลับบ้านเหรอ ทำไมไม่กลับอ่ะ
เช็คเอาท์ออกจาก Movenpick เรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นรถแล้วไป เดี๋ยวเราไปกินแวะกินข้าวเที่ยงกันแล้วเดี๋ยวกลับแล้ว ไปร้านเดิมแล้วกันนะปูเป็นปูเย็นเฮ้ยอะไรนะ ปูเป็นกับปูหวาน
ปูเป็น
ไปเดี๋ยวไปดูนี่ครับกับข้าวมาครบแล้วโอ้เมนูนี้เด็ดมาก หอยเชลล์อบผักขมชีส อันนี้ก็อร่อย
ตักกินคำโตๆก่อน
ไอ เนื้อปูผัดผงกะหรี่ครับโอ้อร่อยมากนาเบลก็กินข้าวเด็กไป เดี๋ยวก็ไปกินไอติมถ้วยหนึ่ง ล้างปากด้วยหวาน กินไอติมถ้วยปู คึกเยอะอยู่ไม่ยิ่งเลย ยุกดิกยุกดิกกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วกลับบ้านแล้ว เฮ้ยมาเบลได้ปูมาอีกตัวรอบปูสีแดง เดี๋ยวเอาไปเป็นเพื่อนกับปูสีชมพูนะ ก็สำหรับทริป3 วัน 2 คืน พามาเบลมาเล่นน้ำเล่นเดอร์ที่พัทยาแล้วก็ Movenpick ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้ากลับบ้านแล้วนะ โอเค แล้วเดี๋ยวงวดหน้ามาเที่ยวมาเล่นเดอร์ใหม่นะมาเบลนะ
ไป มาใหม่ไหม
มาอีกไหม
มา
โอเค ก็สำหรับทริปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องมาเบลด้วย ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆก่อน ก้มหัวด้วยสวัสดีค่ะก้มหัว